สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 29 ค่ะและจากผลการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2566 ค่ะเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 1-0 ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-0 ค่ะและจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ทำให้นิวคาสเซิลค่ะที่ในเกมเมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมชนะมา 3 นัดติดต่อกันค่ะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 นะคะโดยลงแข่งไป 27 นัดมี 50 คะแนนค่ะตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่ 5 นัดหลังสุดค่ะชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็ร่วงมาอยู่อันดับที่ 4 ค่ะโดยลงแข่งไป 27 นัดมี 50 คะแนนเท่ากับทีมสาลิกาดงค่ะแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะที่เก็บ 3 คะแนนสำคัญในบ้านได้สำเร็จนะคะก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 14 ค่ะโดยลงแข่งไป 27 นัดมี 27 คะแนนและปิดท้ายกันที่เซาท์แฮมป์ตันค่ะที่ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 20 ค่ะโดยลงแข่งไป 29 นัดมี 23 คะแนนค่ะและในคืนวันจันทร์ที่ 3 เมษายน 2566 ก็มีเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 29 นะคะที่จะลงสนามเตะกันอีก 1 คู่ค่ะโดยในเวลา 2 นาฬิกาค่ะเอเวอร์ตันก็จะเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 29 ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ